สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะวันนี้ดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะดิฉันมาที่กระทรวงมหาดไทยค่ะวันนี้เราจะมาติดตามการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะคะตั้งแต่ต้นปีเราเจอปัญหาเรื่องของภัยแล้งพอมาจนถึงตอนนี้เราเจอปัญหาฝนแล้งค่ะกระทรวงมหาดไทยเองมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรมีแนวทางที่จะเดินหน้าสู้ภัยแล้งสู้ฝนแล้งอย่างไรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องเรียนถามเลยนะคะว่าณปัจจุบันเวลานี้นะคะสถานการณ์ทั้งน้ำแล้วก็เรื่องการเพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกรเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมขอเริ่มเรื่องสถานการณ์ของน้ำก่อนนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ของน้ำในเขื่อน ทุกๆเขื่อนในประเทศเนี่ยนะครับปริมาณน้ำเนี่ยน้อยกว่าปริมาณน้ำของปีที่ผ่านมานะครับนอกจากนั้นในฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยครับ นักวิชาการต่างๆก็ให้ สรุปว่านะครับน้ำปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะน้อยกว่าทุกๆปีนะครับสองสิ่งประกอบกันเนี่ยก็ รัฐบาลในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมติครม.ว่าจะไม่ส่งน้ำให้กับเกษตรกรทำนาปรังนะครับ พอเข้าฤดูฝนเกษตรกรทั่วประเทศทั้งในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทานก็มีการปลูกข้าว พอสถานการณ์มาถึงเดือน เมษาพฤษภา ทางรัฐบาลก็ประเมินว่าน้ำเนี่ยไม่น่าจะ พอเพียงให้เกษตรกรเนี่ยได้ปลูกเกษตรปลูกทำการเกษตรได้นะก็ก็ให้เกษตรกรที่ปลูกนาปีเนี่ยชะลอการปลูกเลื่อนการปลูกไปก่อน ในขณะนั้นมีการปลูกข้าวแล้วส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาแม่กลองนะครับในเขตชลประทานเนี่ยรัฐบาลก็พยายามบริหารจัดการน้ำช่วยเหลือเกษตรกรตามที่เป็นข่าวนะครับจริงๆเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยรัฐบาลก็มีแนวทางที่จะบริหารจัดการเชิงโครงสร้างเช่นนะครับในเรื่องของ น้ำจากธรรมชาติคือฝนเนี่ยมันมีปัญหาเนื่องจากความชื้นไม่พอเพียงเราเรียกว่าที่ท่านรัฐมนตรีดาวพงษ์ท่านพูดเสมอว่า ทางเหนือเนี่ยมีเขาหัวโล้นหมดแล้วมันก็ไม่มีความชื้นฝนก็ไม่ตก ก็มีโครงการที่จะ ปลูกป่าที่จะเรียกป่าคืนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดระบบนิเวศแล้วก็เกิดฝนตกตามฤดูกาลนั่นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือของท่านท่านฉัตรชัยที่จะ เป็นคณะกรรมการเราเรียกคณะกรรมการน้ำง่ายๆนะครับที่จะบริหารจัดการน้ำอุปโภคบริโภคทั้งระบบเลย
ค่ะ
ก็มีแผนการยาวแต่ทำเฉพาะในช่วงนี้ที่รัฐบาลนี้อยู่ก็ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ แล้วการใช้น้ำเนี่ยทางรัฐบาลก็มี นโยบายออกไปชัดว่าทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องประหยัดน้ำทั้งอุปโภคบริโภคการเกษตรนะครับ
ค่ะดังนั้นจากสาเหตุที่ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะคะก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรวันนี้เองถ้าจำแนกปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะคะจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับจากภาวะฝนแล้งที่ผ่านมาก็มีปัญหาหลายประการที่ผมเรียนแล้วว่าส่วนหนึ่งคือปลูกไปแล้วเสียหายนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ชะลอการปลูกไปก็ต้องรอความชัดเจนเรื่องของน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
กลับมาในเรื่องของที่ที่เสียหายนะครับ ปัญหาแรกที่เกิดขึ้นในปัญหาหนี้สิน นะครับเกษตรกรดังกล่าวก็มีปัญหาหนี้สินเกิดขึ้นมานะครับรัฐบาลก็มีมาตรการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทั้งผู้ที่ปลูกแล้วเสียหายแล้วก็ชะลอการปลูกเนี่ยก็จะไม่มีรายได้นะครับขณะนี้ก็จะมีรายได้ก็จะส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเขาแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอันนี้รัฐบาลก็กำลังมีมาตรการที่จะไปสร้างงานให้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าตามแนวทางเนี่ยเกษตรเนี่ยมันจะต้องแก้ไขไปสู่ความยั่งยืนนะครับ
ค่ะ อืม
ทางรัฐบาลก็มีโครงการอีกส่วนหนึ่งที่จะไปสร้างความเข้มแข็งให้เขาในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มคุณภาพนะครับในส่วนนี้ก็จะมีโครงการอีกโครงการหนึ่ง
ค่ะ
นอกจากนี้มีโครงการมาตรการเสริมต่างๆอีกที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะครับอย่างไรก็ตามมันมีหนี้สินอีกอีกเรื่องหนึ่งซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีกังวลก็คือการที่เกษตรกรเนี่ยไปกู้เงินแล้วใช้ที่ดินเนี่ย
ค่ะ
ค้ำประกัน
อืม
ถ้าเป็นนอกระบบเรียกขายฝากอยู่
ค่ะ
อันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นนะทางทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ หน่วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องหาทางที่จะช่วยเหลือ เราก็ไปดำเนินการสำรวจก็ปรากฏว่าหนี้ที่เราเรียกว่าขายฝากเนี่ยมีทั้งในระบบและนอกระบบ ในระบบของระบบของสถาบันการเงินเนี่ยก็ท่านก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังเนี่ยได้ไปหามาตรการกำหนดมาตรการให้สถาบันการเงินเนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ในส่วนของหนี้นอกระบบอันนี้เป็นปัญหามากมันมีสองส่วนในการส่วนหนึ่งคือเป็นปัญหาเร่งด่วน พวกที่นอกระบบเนี่ยจะยึดแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ทำมาตรการให้กำหนดมาตรการอย่างไรก็ได้ไม่ให้ที่เนี่ยตกไปของนายทุนยึดไปนะครับ ในส่วนของหนี้เร่งด่วนที่อยู่ในคดีแล้วจะโดนยึดเนี่ยนะครับก็ให้กระทรวงยุติธรรมมีศูนย์ที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะส่วนนี้เนี่ยเพื่อจะไม่ให้ถูกยึดที่ดินไปนะ
นะคะส่วนเรื่องของการสร้างรายได้แล้วก็สร้างงานแล้วคะเพราะว่าพอปลูกพืชไม่ได้เกษตรกรก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่มีงานก็ไม่มีรายได้เรื่องนี้เข้าไปเดินหน้าช่วยเหลือยังไงคะ
ครับก็มุ่งไปสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกกลุ่มพวกที่ทำเกษตรทำปลูกข้าวแล้วเสียหายเนื่องจากฝนแล้ง
ค่ะ
อีกพวกหนึ่งคือชะลอทั้งสองพวกเนี่ยท่านนายกบอกเขาไม่มีรายได้ไม่มีเงินใช้สอย
อืม
ก็ใช้มาตรการโดยใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยมีเงินทดลองจ่ายอยู่ที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยในการมาตรการเชิงป้องกันเนี่ยอยู่จังหวัดละสิบล้านสิบล้านนี่คือถืออยู่แล้วก็เพิ่มวงเงินได้นะครับเมื่อใช้หมดก็มีทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดก็จำนวนหนึ่งแหละครับก็ การใช้เงินเดิมเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดเยอะ จะใช้ได้ลำบากและจำกัด ทางรัฐบาลโดยมติครม.ก็ให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยทำข้อตกลงกับกระทรวงการคลังเพื่อให้เงื่อนไขในการใช้เงินเนี่ยมันสามารถที่จะไปสร้างงานให้กับเกษตรกรได้ในพื้นที่เช่นการจ้างงาน
ค่ะ
การซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ด้านการเกษตรการขุดแหล่งน้ำการขุดลอกแหล่งน้ำ
ซึ่งเงินตัวนี้เนี่ย
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้ดูแลแล้วก็จัดสรรว่าจะทำอะไรในพื้นที่ไหนยังไงใช่ไหมคะ
ครับได้เลยในการทำเนี่ยจะทำร่วมกับกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็คสช.พูดง่ายทหารในพื้นที่อันนี้เป็นเป็นเป็นมติครม.ที่ให้สำนักงบประมาณเนี่ยกำหนด
ค่ะ
มาตรการที่จะทำให้การดำเนินการเนี่ย ไม่เกิดการรั่วไหล เมื่อไปสร้างงานแล้วสิ่งที่ท่านอยากได้คือไปสร้างงานแล้วทำให้เกิดความเข้มแข็งโดยเฉพาะเรื่องแหล่งน้ำท่านอยากได้การขุดลอกแหล่งน้ำ
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ไม่ใหญ่นัก ให้พร้อมที่จะรับน้ำฝนที่จะมีในช่วงเราคิดว่ามันจะมีมากในช่วงสิงหากันยาแล้วช่วงปลายฤดูเนี่ยอาจจะน้อยอีกท่านก็บอกว่ามีแหล่งเก็บน้ำที่ในพื้นที่ใดเนี่ยที่ทำได้เล็กๆนะครับก็ให้ใช้งบส่วนนี้ดำเนินการให้จ้างงานเกษตรกรนะครับนี่เป็นเรื่องของการจ้างงานแล้วก็ไปเพิ่มศักยภาพหรือความเข้มแข็งของเกษตรกรด้วย
ค่ะ ค่ะหนึ่งในหลายมาตรการนะคะที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงนะคะนั่นก็คือการที่ครม.อนุมัตินะคะวงเงินให้แต่ละจังหวัดค่ะนำเงินสิบล้านบาทไปใช้ในการสร้างงานแล้วก็สร้างโครงการที่ให้เกิดความเข้มแข็งกับพี่น้องประชาชนนะคะเดี๋ยวเราจะลองลงไปดูตัวอย่างหนึ่งพื้นที่ค่ะว่าได้นำเงินนี้ไปแปลเป็นงานและความเข้มแข็งให้กับราษฎรได้อย่างไรค่ะ
นะครับขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดเราพยายามขุดสระ อันเรื่องแรกที่เราทำก็คือคลองชลประทานต่างๆเราพยายามเชื่อมคลองกับ สระที่เราขุดซึ่งก็ทำในลักษณะทำเป็นคลองไส้ไก่คลองเล็กๆนะครับรวมถึงขุดสระที่เป็นที่สาธารณประโยชน์ขณะนี้มีการดำเนินการไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับคือการจ้างแรงงานนะครับเราเราได้รับงบประมาณจากกระทรวงมหาดไทยในวงเงินประมาณสิบล้านขณะนี้ก็หลายพื้นที่เริ่มมีการจ้างงานราษฎรในการขุดลอกคลองต่างๆนะครับอันนี้ก็สามารถช่วยชาวนาได้ประมาณพันกว่าครัวเรือนนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิต เปลี่ยนมาเป็นปลูกพืชระยะสั้นนะครับทั้งหมดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพยายามทำเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถ แก้ปัญหาหรือช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ให้สามารถสู้ภัยแล้งได้แล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นบทเรียนนะครับแต่ขณะนี้พี่น้องส่วนใหญ่ทราบแล้วว่าจะสามารถทำการเกษตรได้อย่างไรให้มีความ ปลอดภัยนะครับแล้วก็สามารถ มีความสุขกับการอยู่ร่วมกันได้ครับ
ก็อยากจะเรียนว่า ความคุ้มของโครงการนั้น อย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราจ้างห้าสิบคน คนละสามร้อยบาทนะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีเงินกระจายรายได้อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย หมื่นห้าพัน บาท หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยมันก็จะกระจายสามรอบ ตามหลักเศรษฐศาสตร์นะครับว่าถ้าเผื่อมีการใช้จ่ายเนี่ยก็จะกระจายสามรอบก็จะกลายเป็นเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ
เราทำกิจกรรม ห้า วัน ใช้งบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท เกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ ห้าสิบ คนนะครับ โดยค่าจ้างวันละ สามร้อย บาทต่อวันเนี่ย นอกจากจะได้แม่น้ำที่ใสสะอาดแล้ว เรายังมีการจัดทำปุ๋ย โดยนำผักตบชวาเนี่ยขึ้นมาทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวานะครับ ก็เรียนว่าในผักตบชวาหนึ่งกองนะครับ คือหนึ่งตัน หนึ่งตันเนี่ยเราจะได้ผักตบชวาเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบกิโล ถ้าที่เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยกิโลละห้าบาท เราจะได้เงิน สามพันหกร้อย บาทนะครับ เป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ รายได้ก็คือจากเงิน สามร้อย บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็เราลดรายจ่ายก็คือเรามีปุ๋ยจากผักตบชวาให้เกษตรกรนำไปใช้เองและแจกจ่ายในพื้นที่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐลงทุนคือแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่สามารถทำให้เกิดสิ่งต่างๆมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นและข้อสำคัญก็คือทำให้เกิด คลองสวยน้ำใสเกิดขึ้นนะครับน้ำก็จะได้เดินสะดวกนอกจากนี้พี่น้องประชาชนก็มีความรักความสามัคคีกันเกิดขึ้นต่อไปนะครับ
ฝนแล้งทำนาไม่ได้เลยเราก็ได้ เรามีความพอใจมากในการที่ว่ารัฐบาลช่วยเราให้เรามีรายได้วันละสามร้อยบาทค่ะ
เท่าที่ฟังแนวทางต่างๆเนี่ยคือการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนในเวลานี้ แต่ว่าความยั่งยืนแล้วก็เข้มแข็งในระยะยาวอันนี้สำคัญมากค่ะ กระทรวงมหาดไทยมีแนวทางยังไงคะ
ครับ ทำการเกษตรให้มีประสิทธิภาพขึ้นลดต้นทุนการผลิตให้ได้ผลิตผลมากขึ้นนะครับแล้วก็มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
โครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับได้เริ่มไปแล้วโดยให้ เกษตรกรเนี่ยรวมกลุ่มกันขึ้นมานะครับต้องเป็นกลุ่มท่านนายกบอกว่าต้องเป็นกลุ่มเป็นปัจเจกไม่ได้
ค่ะ
รวมกลุ่มมาเรารวมกลุ่มทั่วประเทศได้ได้หมื่นหมื่นสองพันกว่ากว่ากลุ่ม กลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำโครงการขึ้นมา โครงการดังกล่าวนี้ก็จะผ่านการ ตรวจทานของกระทรวงเกษตรและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันเรียบร้อยไปแล้วในขณะนี้นะครับแล้วก็เสนอผ่านครม.ครม.ก็อนุมัติงบประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาทเศษๆนะครับในจำนวนนี้ก็จะส่งผลให้กับเกษตรกรเนี่ยประมาณ สองล้านกว่าครัวเรือนถ้าคูณเป็นตัวเลขง่ายๆก็คือประมาณสิบล้านคนของเกษตรกรในประเทศก็ได้รับผลจากโครงการดังกล่าว
หมายความว่าสิ่งที่ทำเนี่ยค่ะก็จะสามารถข้ามผ่านตัวแปรในเรื่องของฝนฟ้าหรือว่าอุปสรรคอย่างนั้นได้หรือเปล่าคะ
ครับแนวทางรัฐบาลเนี่ยจะให้มีความยั่งยืนเนี่ย มีแนวทางดำเนินการที่เราเคยพอได้ยินว่าโซนนิ่ง
ค่ะ
เขาก็จะไปเพิ่มประสิทธิภาพในพื้นที่ที่มันปลูกได้เนี่ยให้ปลูกได้ดี ได้ถูกลงแล้วก็สามารถขายผลิตผลได้คุณภาพดีแล้วก็ได้ราคาดีในพื้นที่ใดที่มันปลูกสิ่งที่มันราคาไม่ดี
อืม
นะครับ supply มันมากแล้วตลาดเนี่ย
ค่ะ
demand มันน้อยราคามันตก เขาก็จะใช้วิธีไปเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนพืชชนิดพืชการปลูก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไป มีเกษตรทางเลือกให้เกษตรกรซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะทำเริ่มดำเนินการแล้วโครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนเกษตรกรเนี่ยให้เปลี่ยนแนวทางในการที่จะประกอบอาชีพเนี่ยบางทีก็ต้องใช้เวลานะครับเขาต้องเปลี่ยนจากการเป็นชาวนาหรือชาวไร่ไปสู่ชาวสวนเนี่ยบางทีก็ไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของมาตรการเสริมอื่นๆล่ะคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ทางรัฐบาลก็มีมาตรการเสริมอื่นๆให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ละหน่วยงานไปดูแลเช่นในเรื่องของค่าเช่านาเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้ไปดำเนินการในเรื่องค่าเช่านาให้เกิดความเป็นธรรมทั้งเจ้าของนาและผู้เช่านา นโยบายรัฐบาลเนี่ยมีแนวทางที่ให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ย ได้รวมตัวกันแล้วทางรัฐบาลเนี่ยจะให้เครื่องมือไปนะครับ ในเครื่องมือนี้ก็จะ ลดต้นทุนการผลิตนะครับโดยที่จะให้
ค่ะ
องค์กรที่มีความเข้มแข็งเช่นสหกรณ์หรือหน่วยทหารเนี่ยช่วยดูแลเครื่องมือนี้แล้วเกษตรกรก็เอาไปใช้ในการที่จะ ไถนาหรือเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อจะลดต้นทุนการผลิต
ค่ะได้ฟังทั้งนโยบายแล้วก็ได้เห็นแนวทางการปฏิบัติไปแล้วนะคะสุดท้ายนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีมีอะไรที่อยากจะฝากบอกไปยังพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรว่ารัฐบาลเนี่ย มีความเป็นห่วงเป็นใยเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วก็ยังไม่ค่อยสบายนักยังมีความลำบากอยู่อาจจะเป็นด้วยภาวะของ ฝนภาวะของธรรมชาติภาวะของการตลาดด้านราคานะครับรัฐบาลให้ความ สนใจและ ทุ่มเทพลังทั้งสิ้นทุกหน่วยงานที่จะบูรณาการลงไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรดังเด่นให้จากโครงการต่างๆ
ค่ะ
ตามที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ขอให้มีความมั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยการแก้ไขปัญหาให้เกิดความยั่งยืนนะครับกับการประกอบอาชีพเกษตรกรอันนี้คือต้องให้มีความร่วมมือกันทั้งตัวเกษตรกรเอง เจ้าหน้าที่ภาครัฐต่างๆที่จะลงไปดำเนินการโครงการต่างๆนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษตรกรคงมีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะวันนี้เล่าให้เราฟังนะคะถึงการเดินหน้าของกระทรวงมหาดไทยให้สมกับคำขวัญที่ว่า บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะหมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเราจะกลับมาพบกันได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนเป็นหนี้มีปัญหา หาเงินใช้หนี้เขาไม่พอ ตอนนี้รัฐบาลมีโครงการเข้ามาช่วย ก็ขอขอบคุณ
ไม่มีอาชีพคือต่างคนต่างทำนอก
เขาเรียกกลุ่มอาชีพ เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปดูหน่อยนะ เดี๋ยวจะหาวิธีช่วยให้
ถ้าเกิดคุณมีสิบไร่เนี่ยคุณลอง ขุดของตัวเองสักไร่หนึ่งคุณก็มีน้ำเห็นไหมเห็นเห็นความสำคัญไหมเห็นไหมอันนี้ก็คือบ่อเหมือนกันแต่บ่อใหญ่หน่อยที่ไปใช้ได้ตั้ง สี่พัน ไร่ สองพัน ไร่ สามพัน ไร่ สี่พัน ไร่แต่ละ